มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่าเกมบุกกับเกมรับจะเป็นยังไง มาเปรียบเทียบ เนี่ยเพื่อน เนี่ย หลายคน มองข้ามครับ อาจจะไม่ตั้งกัน เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูพี่ตั้งให้ดูเลย เนี่ย ที่อันแรก Attack คือ เราจะให้ใคร เราจะให้ใคร เวลาเวลาเกมบุก เราจะให้จะให้ใครแบบคอยตั้งรับ นี่นี่ อันนี้คือ mark ตัว นี่ เดี๋ยวคอยดูดูผลนะครับ ว่า ผลจะแพ้หรือชนะ ตัวประกบมันจะวิ่ง มันจะวิ่งไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูที่เกมเลยดีกว่า ใครที่เข้ามาแล้วเพื่อนฝาก คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับ ฝากกดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปคลิปดีๆ มีสาระ เห็นไหมสกอร์สามศูนย์ ชนะสามศูนย์มาดู จากการที่ตั้งไว้อะ สังเกตทีมเขาจะบุกเราไม่ขึ้นเลย บุกยังไงก็บุกไม่ขึ้นนะเพื่อน เพราะว่า ตัวเราจะประกบของกองหน้าเขาอยู่ตลอด แมตช์นี้ชนะชนะไปสามศูนย์นะแมตช์ที่ที่ผมตั้งไว้ อันนี้เป็นไฮไลท์ผมไม่ได้ผมไม่ได้อัดให้ดูหมด เห็นไหมจะทำทำยังไงก็เป็นของเราอ่ะบอล เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนไม่เชื่อนะเดี๋ยวดูอีกแมตช์หนึ่งอีกแมตช์หนึ่งผมจะผมจะไม่ตั้งเลย แล้วมาดูนะผลเป็นยังไง ผมไม่ได้แกล้งเล่นนะเพื่อนๆไม่ได้แกล้งแกล้งแบบอ่อยเล่น ผมมาเปรียบเทียบให้ดูแบบเห็นไหมมันยิงไม่เข้า ฝั่งฝั่งเราประกบตัวเขาอยู่ตลอด เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูแมตช์ เฮ้แมตช์ต่อไป ผมไม่ได้ตั้ง มาดูนะ ผมจะกดออก นี่กดที่โค้ด ผมจะผมจะกดปิดไว้อะ เนี่ยเพื่อนสี่ตัวเนี้ย มันใช้ได้เฉพาะเฉพาะโค้ดที่ ที่มีสเต็ปนะครับ เป็นบางโค้ดบางโค้ดก็ใช้ไม่ได้ เนี่ยผมจะปิดไว้หมดเลย เห็นไหมเพื่อน ปิดโล่งๆนี้เลย แล้วไปดูผล ผมบุกไม่ขึ้นเลย นี่ปิดไปหมด อันนี้คือ mark ตัว เราจะให้ใคร mark ใคร เวลาเวลาเราอยู่เกมรับ อันสองแรกเกมบุก มาเปรียบเทียบไปดูเลย นี่ไปดูเพื่อนเล่นแล้ว ผมแพ้ไปไง ผมแพ้เพื่อน ผมโดนยิงก่อนเลยดูดิ แพ้ลูกเดียว แล้วบุกยังไงก็บุกไม่ขึ้นเลย เพราะว่า เพราะว่ามันไม่มีตัวตัวคอยเติมเกมรับ เอ้ย เติมเกมบุก แล้วก็คอยตั้งรับ เห็นไหม ยิงยังไงก็ยิงไม่เข้า อย่าลืมนะครับเพื่อนๆกดติดตามผมไว้ จะได้ไม่พลาด ผมจะเอาเทคนิคลับๆลับๆมาบอก กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ขอบคุณครับ